ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก ลบ คูณ หารแบบระคน ถ้าเด็กพร้อมกันแล้ว ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาของเราก่อนค่ะ นักเรียนยังจำได้หรือเปล่าคะว่าขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เมื่อนักเรียนได้โจทย์ปัญหามาหนึ่งข้อนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำก็คือให้นักเรียนวิเคราะห์แล้วก็ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อนค่ะ วิเคราะห์เพื่อ ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง และโจทย์ต้องการทราบอะไร โจทย์ต้องการให้เราหาอะไรนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจโจทย์แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือมาวางแผนในการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ในการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาคือ วางแผนว่าเราจะทำขั้นตอนใดก่อน นะคะ แล้วก็ต้องทำ อย่างไรเพื่อจะให้ได้มาซึ่งคำตอบ อย่างเช่น ในเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้มันเป็นโจทย์ปัญหาระคน คำว่าโจทย์ปัญหาระคนคือเราจะต้องทำอย่างน้อยอ่ะหนึ่งขั้นตอน หรือเป็นการคำนวณแบบมากกว่าหนึ่งขั้นตอน เพราะฉะนั้นการวางแผนในการแก้โจทย์ปัญหาหรือการเขียนประโยคสัญลักษณ์จะมีความสำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องดูว่านักเรียนจะต้องทำตรงไหนก่อนเพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบแล้วก็ค่อยไปวางแผนหรือ คำนวณในขั้นต่อไปนั่นเองนะคะ ต่อไปขั้นที่สามคือลงมือแก้โจทย์ปัญหาหรือแสดงวิธีทำค่ะ อันนี้ก็คือลงมือทำตาม ประโยคสัญลักษณ์หรือแผนที่เราได้วางไว้นะคะ และขั้นสุดท้ายก็คือตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบหรือความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองค่ะ มาถึงการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ อย่างที่เราทราบว่าการคำนวณทางคณิตศาสตร์มีอยู่ สี่ อย่างด้วยกันคือบวก ลบ คูณ หาร และนักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่า จะใช้วิธีใดในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหานั้นๆนะคะ วันนี้คุณครูมี คีย์เวิร์ดจากโจทย์ปัญหาเล็กๆน้อยๆบางคำนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองสังเกตดู อย่างเช่นถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวก หรือเขาจะให้ใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบค่ะ นักเรียนก็จะเจอคำว่ารวมกัน รวมทั้งหมด นำมารวมกัน หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นการลบค่ะ นักเรียนก็จะเจอคำว่าเหลือ เหลือเท่าไหร่ หรือต่างกันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีคำนี้มาด้วยค่ะ มีคำว่ามากกว่า หรือว่าน้อยกว่า แต่สองคำนี้นะคะ คำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ย นักเรียนจะต้องดูบริบทของโจทย์ปัญหานั้นๆด้วยว่า โจทย์ต้องการให้หาอะไรเพราะบางทีคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าบางทีก็เป็นการบวกได้เหมือนกันนะคะนักเรียนต้องดูบริบทของโจทย์ปัญหานั้นๆด้วยนะคะ ต่อไปการคูณค่ะการคูณจะเหมือนกับการบวกค่ะการคูณคือการบวกเพิ่มที่มันเท่าๆกันเพราะฉะนั้นก็จะมีคำว่ารวมกันหรือรวมทั้งหมดเหมือนกันกับการบวกนะคะแต่ก็จะมีคำว่าของหรือมีเป็นจำนวนเท่าเข้ามาด้วยนะคะอันนี้ให้นักเรียนสังเกตดีๆนะคะแล้วก็อันสุดท้ายคือการหารค่ะการหารก็คือการจัดกลุ่มหรือการแบ่งกลุ่มการจัดที่มันเท่าๆกัน นั่นเองนะคะถ้าเรียนเจอคำพวกนี้ก็ให้เรียนรู้ไว้เลยว่ามันคือการหารแล้วก็ยังมีอีกคำหนึ่งที่มันหมายถึงการหารนะคะก็คือการเฉลี่ยเฉลี่ยให้มันเท่าๆกันซึ่งก็มีความหมายเดียวกันกับการแบ่งนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโจทย์ปัญหากันค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะลวดเส้นหนึ่งยาวแปดเมตรตัดออกเป็นเส้นยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรจำนวนสามสิบเส้น จะเหลือลวดยาวทั้งหมดกี่เมตร ข้อนี้นะคะนักเรียนสังเกตดูโจทย์นะคะลวดเส้นหนึ่งยาวแปดเมตร นำไปตัดออกเป็นเส้นค่ะที่ยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรจำนวนสามสิบเส้น จะเหลือลวดยาวเท่าไหร่ตอนนี้สิ่งที่โจทย์ถามนะคะว่าโจทย์ต้องการทราบว่าจะเหลือลวดยาวเท่าไหร่แต่ก่อนที่จะไปหาขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องทราบก่อนค่ะว่าเมื่อนักเรียนตัดออกเป็นเส้นที่ยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรจำนวนสามสิบเส้น จะเป็นความยาวเท่าไหร่นะคะจากนั้นจึงค่อยไป นำไปลบออกจากลวดที่เรามีนะคะเราจะได้คำตอบว่าเราจะเหลือลวดยาวกี่เมตรเพราะฉะนั้นลำดับแรกค่ะนักเรียนจะต้องหาความยาวของเส้นที่เราตัดออกจำนวนสามสิบเส้นก่อนนะคะก็คือตรงนี้เอามา คูณกันนะคะแล้วก็เจอคำนี้ค่ะเจอคำว่าเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอามาลบกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้เราจะทำทั้งหมดสองขั้นตอนด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันค่ะเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะก็จะได้เป็นหาความยาวของเชือกที่ตัดออกไปก่อนนะคะก็คือเส้นละเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรจำนวนสามสิบเส้นนั่นเองนะคะก็คือความยาวของลวดที่เราตัดนะคะได้เท่าไหร่แล้วก็ไปลบออกจากความยาวของลวดที่เรามี อ่ะเดี๋ยวเราไปเขียนแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ เอาตรงที่เราต้องทำเป็นขั้นตอนแรกก่อนหรือใส่วงเล็บก่อนมาเขียนก่อนนะคะก็คือตัดเชือกยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรจำนวน สามสิบเส้นนะคะจะได้ก็คือมาคูณกันนั่นเองค่ะเศษหนึ่งส่วนสี่คูณด้วยสามสิบนะคะเข้าสู่หลักการคูณค่ะเอาตัวเศษคูณกันหนึ่งคูณสามสิบได้สามสิบค่ะแล้วก็ตัวส่วนเท่าเดิมก็คือสี่นั่นเองนะคะอันนี้มันเป็นเศษเกินค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนทำให้เป็นจำนวนคละได้เลยก็คือเอาตัวส่วนไปหารเศษนะคะก็จะได้เป็นสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะคะ แล้วก็เศษสองนะคะ เมื่อเศษสองแล้วก็นำมาเขียนเป็นตัวเศษค่ะ ก็จะได้เป็นจำนวนเจ็ด เศษสองส่วนสี่นะคะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ ตัวที่เป็นเศษส่วนนะคะ คุณครูทำให้เป็นเศษส่วนอย่างง่ายก็คือ เอ่อ เอาสองมาหารมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ คุณครูเอาสองมาหารทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่นะคะนำมาเขียนใหม่ก็จะได้เป็นจำนวนเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองเมตรตามนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ไปทำขั้นตอนถัดไปค่ะนักเรียน เมื่อเราได้จำนวน เอ่อ เชือกที่เราตัด ไม่ใช่ค่ะจำนวนลวดที่เราตัดออกไปแล้วนะคะ ก็นำไปทำขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปลบออก เพราะสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาก็คือหาว่าลวด เหลือลวดที่เหลือนะคะ ยาวเท่าไหร่นะคะ จากลวดที่เรามีทั้งหมดค่ะก็คือแปดเมตรค่ะ ตัดออกไป จำนวนเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองเมตรนั่นเองนะคะ ก็จะได้ นี่ค่ะแปดลบด้วยจำนวนเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นจำนวนคละเราทำให้เป็นเศษเกินนะคะ ก็จะได้เป็นเศษสิบห้าส่วนสองนั่นเองนะคะ ได้เศษสิบห้าส่วนสองค่ะ การลบเศษส่วนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ถึงจะสามารถบวกหรือลบกันได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตัวตั้งที่มันเป็นแปดมันไม่มีตัวส่วนนะคะ นักเรียนจำได้ไหม ถ้าไม่มีตัวส่วนแสดงว่าตัวส่วนมันเป็น มันเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะจำนวนนับทุกจำนวนนะคะ ถ้าเราไม่เขียนตัวส่วนแสดงว่าตัวส่วนมันเป็นหนึ่งทีนี้เรามาทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้เป็นคุณครูเอาสองมาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ ให้ตัวส่วนมันเป็นสองนะคะสองคูณแปดได้เท่ากับสิบหก สองคูณหนึ่งได้สอง ตัวส่วนเป็นสองเท่ากันแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นสิบหกลบด้วยสิบห้าทั้งหมดส่วนด้วยสองนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง แล้วก็หน่วยเป็นเมตรค่ะ ตามที่โจทย์ถามนะคะ ได้แล้วค่ะคำตอบก็คือเศษหนึ่งส่วนสองเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองค่ะ แม่ซื้อแตงกวาเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม ซื้อมะเขือเปราะเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม ถ้าแตงกวาและมะเขือเปราะกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท แม่จะต้องจ่ายเงินกี่บาท นักเรียนดูนะคะ แม่ซื้อแตงกวาเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม ซื้อมะเขือเปราะเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม ถ้า ผักทั้งสองอย่างนี้นะคะ ราคามันเท่ากันคือกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท แม่จะต้องจ่ายเงินกี่บาท เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อ ผักทั้งสองชนิดนะคะ มี ราคาเท่ากัน เพราะฉะนั้นนักเรียน ลำดับแรกค่ะ จับรวมกันก่อนได้เลยนะคะ ระหว่างน้ำหนักของแตงกวาแล้วก็มะเขือเปราะนะคะ ได้เท่าไหร่แล้วก็ค่อยไปคิดจำนวนเงินค่ะว่าแม่จะต้องจ่ายเงินกี่บาท นะคะเพราะฉะนั้นมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง นะคะบวกกับ เศษสามส่วนสี่ก็คือเอาจำนวนน้ำหนักของผักที่แม่ซื้อนะคะมารวมกันแล้วก็ค่อยไปคิดเงินค่ะ ได้เท่าไหร่นะคะก็คือไปคูณกับยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ มาเขียนวิธีทำได้เลยค่ะ อ่ะลำดับแรกค่ะรวมกันก่อนค่ะแม่ซื้อแตงกวาเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมแล้วก็ซื้อมะเขือเปราะเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมค่ะนำมาบวกกันก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยเศษสามส่วนสี่ตรงนี้ตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะลูกทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน คุณครูเอาเศษหนึ่งส่วนสองนะคะคูณด้วยสองเศษสองส่วนสองนั่นเองนะคะเพื่อที่จะทำตัวส่วนให้มันเท่ากันค่ะก็จะได้เป็น นี่นะคะคุณครูเอาเศษสองส่วนสองมาคูณ ด้านหน้าค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งคูณสองได้สองนะคะมาเขียนตรงนี้ค่ะแล้วก็สองคูณสองเป็นสี่ตัวส่วนเท่ากันเราเขียนตัวเดียวนะคะแล้วก็บวกด้วยสามแบบนี้นะคะก็จะได้เป็นเศษห้าส่วนสี่กิโลกรัมแม่ซื้อผักทั้งหมดเศษห้าส่วนสี่กิโลกรัมค่ะซึ่งราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสี่บาทนะคะก็คือเอาไปคูณนั่นเองเศษห้าส่วนสี่ของยี่สิบสี่นะคะราคากิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทก็จะได้เป็น เศษห้าส่วนสี่คูณด้วยยี่สิบสี่นั่นเองนะคะเหมือนเดิมค่ะ การคูณเศษส่วนค่ะถ้าไม่มีตัวส่วนแบบนี้นะคะนักเรียนก็จับเศษคูณกันเลยจับจำนวนนับคูณกับเศษได้เลยนะคะก็คือห้าคูณด้วยยี่สิบสี่ ทั้งหมดส่วนด้วยสี่นะคะตรงนี้มีตัวที่สามารถตัดทอนกันได้ค่ะลูกก็คือยี่สิบสี่กับสี่นั่นเองนะคะก็คือเอาสี่มาหาร นะคะมาเลย สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่เท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่คะ สี่ หก ยี่สิบสี่นั่นเองนะคะได้แล้วค่ะ นำมาเขียนใหม่นะคะด้านบนก็จะเหลือเป็น ห้าคูณด้วยหกส่วนด้วยหนึ่งนั่นเองนะคะห้าคูณหกเท่ากับสามสิบค่ะตัวส่วนเป็นหนึ่งเราไม่เขียนนะคะเพราะฉะนั้นแม่จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดสามสิบบาท มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ บริษัทรับเหมาสร้างถนนจำนวนสองเศษสี่ส่วนห้ากิโลเมตรสร้างไปแล้วเศษเจ็ดส่วนแปดกิโลเมตรส่วนที่เหลือจะต้องสร้างเฉลี่ยวันละเศษสิบเอ็ดส่วนสี่สิบกิโลเมตรจะสร้างส่วนที่เหลือเสร็จในกี่วัน สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะเขากำหนดมาให้ว่ามีบริษัทรับเหมาสร้างถนนจำนวนสองเศษสี่ส่วนห้ากิโลเมตรซึ่งสร้างสร้างถนนเสร็จไปแล้วเศษเจ็ดส่วนแปดกิโลเมตรนะคะส่วนที่เหลือจะต้องสร้างเฉลี่ยวันละเศษสิบเอ็ดส่วนสี่สิบกิโลเมตรจะสร้างส่วนที่เหลือเสร็จในกี่วันนักเรียนเจอคำว่าอะไรคะลูกเจอคำว่าเหลือแล้วก็เจอคำว่าเฉลี่ยอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเจอคำว่าเหลือค่ะนักเรียน จำได้ไหมว่าจะต้องใช้วิธีใดในการหาคำตอบคำว่าเหลือ ใช้วิธีใดคะใช้วิธีการลบนะคะแล้วก็เฉลี่ยค่ะเฉลี่ยใช้วิธีใดในการหาคำตอบคะ ใช้วิธีการหาร นั่นเองนะคะทีนี้เขาถามสิ่งที่เขากำหนดให้นะคะคือเขาถามว่าส่วนที่เหลือจะต้องสร้างเฉลี่ยเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องหาส่วนที่เหลือก่อน นะคะเพราะฉะนั้นวิธีแรกที่จะใช้ในการหาคำตอบก็คือการลบนะคะแล้วก็ค่อยไปดูว่าเฉลี่ย เฉลี่ยที่เหลือกับพื้นที่ที่เหลือ วันละกี่กิโลเมตรก็ค่อยเอาไปหาร นั่นเองนะคะอ่ะมาเขียนวิธีทำเลยค่ะ อ๋อขออภัยค่ะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะประโยคสัญลักษณ์นะคะก็จะได้เป็นนี่ค่ะจำนวนสองเศษสี่ส่วนห้าลบด้วยเศษเจ็ดส่วนแปดอันนี้คือลบเพื่อหาส่วนที่เหลือนะคะเหลือเท่าไหร่แล้วก็ค่อยเอาเศษสิบเอ็ดส่วนสี่สิบไปหารนั่นเองนะคะมาเขียนวิธีทำกันเลยค่ะวิธีทำค่ะบริษัทรับเหมาสร้างถนน จำนวนสองเศษสี่ส่วนห้ากิโลเมตรซึ่งสร้างไปแล้วเศษเจ็ดส่วนแปดกิโลเมตรนะคะเพราะฉะนั้นจะได้จำนวนสองเศษสี่ส่วนห้าลบด้วยเศษเจ็ดส่วนแปดตรงนี้เป็น จำนวนคละนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำให้เป็นเศษเกินก่อนก็เอาห้าไปคูณสองได้เท่ากับสิบค่ะบวกกับเศษสี่เป็นสิบสี่ตัวส่วนใช้ตัวเดิมนะคะก็คือห้าเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเศษสิบสี่ส่วนห้า ลบด้วยเศษเจ็ดส่วนแปดค่ะ ตรงนี้ตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะคุณครูใช้วิธีการคูณไขว้เลยเอาตัวส่วนขึ้นมาถ้าทำตัวส่วนน้อยให้เท่ากับมากไม่ได้นะคะนักเรียนใช้วิธีการคูณไขว้เลยคือเอาตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะตัวส่วน มาคูณกับเศษส่วนที่อยู่ทางด้าน ฝั่งตรงข้ามนะคะนี่นะคะตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างมาคูณกับเศษส่วนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคือคูณทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้เป็นสิบสี่ส่วนห้าคูณด้วยเศษแปดส่วนแปดเช่นเดียวกันค่ะฝั่งนี้ค่ะเอาตัวส่วนมาคูณกับเศษส่วนฝั่งนี้เลยก็จะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนแปดคูณด้วยเศษห้าส่วนห้า นะคะเอ่อฝั่งนี้ค่ะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่มาดูกันค่ะ สิบสี่คูณด้วยแปดนะคะก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสองอันนี้คุณครูคูณให้แล้วนะคะตัวส่วนห้าคูณแปดได้เท่ากับสี่สิบลบด้วย ฝั่งนี้ค่ะตัวลบเจ็ดคูณห้าเท่ากับสามสิบห้าแล้วก็แปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะนักเรียนสามารถจับลบกันได้เลยหนึ่งร้อยสิบสองลบสามสิบห้าค่ะได้เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วน สี่สิบ กิโลเมตรนั่นเองนะคะ นี่คือส่วนที่เหลือนะคะ ซึ่งจะต้องสร้างเฉลี่ยวันละ เศษ สิบเอ็ด ส่วน สี่สิบ กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเราเห็นคำว่าเฉลี่ยแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำมาหารกันค่ะ ก็จะได้เป็นเศษ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วน สี่สิบ หารด้วยเศษ สิบเอ็ด ส่วน สี่สิบ นั่นเองค่ะ หลักการหารเศษส่วนเด็กๆจำได้ไหม หลักการหารเศษส่วนคือตัวตั้งคงเดิมเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้นตัวตั้งเราคือเศษ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วน สี่สิบ ค่ะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนจาก สิบเอ็ด ส่วน สี่สิบ ก็เป็น สี่สิบ ส่วน สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนก็จับคู่ตัดทอนได้เลย นี่ตัวเหมือนกันค่ะ สี่สิบ กับ สี่สิบ นะคะ คุณครูเอา สี่สิบ หารได้เลย สี่สิบ หนึ่ง เป็น สี่สิบ ฝั่งนี้ก็ สี่สิบ หนึ่ง เป็น สี่สิบ นะคะ อีกคู่หนึ่งค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด กับ สิบเอ็ด คุณครูเอา สิบเอ็ด มาหารนะคะ สิบเอ็ด หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด เจ็ด เป็น เจ็ดสิบเจ็ด ได้แล้วค่ะ ด้านบนจะเหลืออะไรคูณกันคะ ด้านบนคือตัวเศษนะคะ ก็จะเหลือ เจ็ด คูณด้วย หนึ่ง ตัวส่วนค่ะ เหลือ หนึ่ง คูณด้วย หนึ่ง นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด ส่วนเป็น หนึ่ง เราไม่เขียนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างส่วนที่เหลือเสร็จ ใน เจ็ด วันนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ ทดสอบความเข้าใจ แบบทดสอบความเข้าใจวันนี้ค่ะ เรื่องโจทย์ปัญหาระคนนะคะ คุณครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทำสองข้อด้วยกันค่ะ นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนคำสั่งค่ะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ ลอกโจทย์ลงไปก่อนค่ะ มีสองข้อเองนะคะ ลอกโจทย์ลงไปก่อน แล้วให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ให้หาอะไรและใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำด้วยนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูตัวอย่างได้ว่า ในแบบทดสอบความเข้าใจเนี่ยมันคล้ายกับตัวอย่างข้อใดหรือเปล่านะคะ ถ้าคล้ายนักเรียนก็ลองดูตัวอย่างก่อนแล้วก็ค่อยมาทำ หรือถ้าใครเข้าใจแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย หมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอ แล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ